ขนมด้วย ยกขนมด้วย สาธุด้วย เออ ยกสูงสูง <laughs> จะได้จะได้เป็น อธิบดีกรมศุลกรมศุลกากร
ใช่
อันนี้สามีอธิบดีกรมศุลกากร อธิบดีกรมศุลกะเอ้ย กรมศุลกากรเหรอ เรียกไม่ถูก
ศุลกา
เออในอนาคต
ศุลกากร
อันนี้หน้าบ้าน อันนี้หลังบ้านเคลียร์ให้ดีนะต่อไปเนี่ย ใครมาติดต่องานอะไรก็ <laughs> คุยคุยดีๆหลังบ้าน ใครจะมาหลังบ้านก็ต้อง จะมาหาอธิบดีก็ต้องถามว่า หลังบ้านชอบกินอะไร <laughs>
หมาย